สวัสดีจ้า เกาหลีบ้านนอกจ้า พี่น้อง มื้อนี้เกาหลีบ้านนอกสิพาพี่พาน้องมากินนี่เลย ซอยจุ๊เนาะจ้ะ พันตับนะคะ น้ำจิ้มแบบขมๆ เลยนะคะ กับนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ เฮามีของแก้คาวนำนะจ๊ะ แอปเปิ้ลกับไอ้บักทันกับบักนี่นะจ๊ะ บักพลับหน่วยใหญ่ๆ นี่นะคะ มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ ของแก้คาวก็มีแล้ว ผักเฮานี่แหละจ้ะ ตามกระเยิมนะจ๊ะ เก็บมาแต่สวน มีหลายแฮง บักเขือ บักพริก โหระพาเนาะจ้ะ ผักกาดหินก็มี มาเด้อ เนี่ยค่ะ เฮาห่อเนื้อกับห่อตับเนาะจ้ะ พัน มาเด้อ มาเด้อ ขออภัยผู้ใดที่บ่กินเด้อค่ะ ลูกโดด มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะ คืออยากกินมื้อนี้ ห่อใส่ผักใส่ อันนี้ก็ห่อใส่ผักแล้วนะจ๊ะ ผักแพว ผักหอม ผักกาดหินแซ่บๆ จ้ะ หลายแฮง มาละ เหลืออยู่หน่วยเดียว หน่วยน้อย มาเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะ ซอยจุ๊แซ่บๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง ซักผ้า อยากไล่เครื่องซักผ้าแล้วจ้ะ มาค่ะ เอาห่อตับกับห่อเนื้อนะจ๊ะ นี่ค่ะ แจ่วขมอย่างแฮงเลย ขมดีแล้วจ้ะ หลายแฮง ผักเฮาหลายแฮง กินข้าวบ่มีผักกินบ่แล้วนะจ๊ะ ผักกาดหิน ผักกาดหิน เกาหลีเอิ้นคัดกิน คัดเนาะจ้ะ แซ่บ กินกับไอ้นี่ ป่นกับแจ่วก็แซ่บเนาะจ้ะ เขาเจ้ามาเฮ็ดกิมจิ แซ่บๆ คันเฮ็ดกิมจิอะ มันสิหอม แซ่บคัก มาเด้อจ้า ยอดมะระ แนวแซ่บ ผักกาดหินเนาะจ้ะ ต้นมันต้นใหญ่ๆ บ่ต้นน้อยคือบ้านเฮาเด้ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะ ข้าวซั่วสิได้กินเนี่ย <laughs> ข้าวเช้าอะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเนาะจ้ะ กินนำกันไปเลยเนาะ แพรวๆ กินลาบขาดกระเทียมบ่ได้เด้อจ้ะ มันแบบเข้ากันแฮงๆ ตับเหี่ยล่ะ ข้าวติดมือกันนะจ๊ะ ของคาวไปของหวานมา บักทัน อันนี้แอปเปิ้ลน้ำผึ้ง เพิ่งสิเคยซื้อกินเนาะจ้ะ บ่ซื้อกินหรอก พ่อปู่ซื้อมาให้ ปกติกินแต่แอปเปิ้ลแดงธรรมดา บ่รู้ว่ามันสิรสชาติมันต่างกันบ่ จ้ะ เฮามาปอกบักไอ้ลูกพลับเนาะ หน่วยบักใหญ่แฮงมึง อันนี้พลับแบบกินแบบกรอบ มันสิมีสองแบบเนาะจ้ะ แบบที่แบบกินแบบสุกเนาะจ้ะ สุกแบบนิ่มอะ อันนั้นผู้เฒ่าสิมักกิน แต่เป็นคนที่แบบบ่ค่อย มันแซ่บเด้ หวานกรอบ แซ่บ แต่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องอันขับถ่ายเนาะจ้ะ ถ่ายยากเนาะ กินหมากพลับแล้วมันสิแฮ่งถ่ายยากไปอีกเนาะจ้ะ <laughs> ขออภัยเด้อ เว้าบ่สุภาพ อันนี้เว้าให้ฟังนะจ๊ะ อันนี้มันกินแล้วมันระบบขับถ่ายถ่ายยากนะคะ หวาน ช่วงเดือน 10 เดือน 11 เนาะจ้ะ เดือน 10 เดือน 11 สิได้กินแบบหมากพลับนะคะ ที่แบบแซ่บ นี่มึง แอปเปิ้ล รสชาติมันสิเป็นแบบใด อันนี้ข้างในมัน กินทั้งเปลือก หอม แต่ว่าให้ตอบว่าคันแอปเปิลเกาหลีมีความแซ่บเด้อจ้ะ สิแบบแซ่บหอมหวาน แต่อันเนี้ยสีเหลืองอะ จะหวานหน่อยกว่าสีแดง แต่ว่าราคาสูงกว่า เพราะมันหายาก อิหยังที่แบบแปลกๆ เนาะจ้ะ สิราคาสูง ราคาแพงกว่าโลดพี่น้อง พลับแซ่บจ้า เกาหลีบ้านนอกก็ขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เนาะจ้ะ ที่รับชม ติดตาม รับชม รับฟังเนาะจ้ะ คลิปช่องน้อยๆ ของเกาหลีบ้านนอกนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ